เอาไว้นะสำหรับผลิตภัณฑ์วิกซอนนะครับวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะหนึ่ง gift set นะครับได้ของสมนาคุณอีกมากมายจากผลิตภัณฑ์วิกซอของเรานะครับพร้อมกับทางด้านของนะครับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานฝากพี่ฝากน้องไว้นำกันแล้วกันนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับตามร้านเกษตรทั่วไปมีจัดจำหน่ายมีให้น้องกันนะสำหรับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานครับพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับเอาไปใส่น้องเบิงปุ๋ยเต็มสูตรของเฮานะครับได้ผลิตผลทางการเกษตรที่แท้แน่นอน
ไม่โยนนาน อืม เจอตัวจริงหน้าเวทีมีเสน่ห์มากเหมือนครับ
สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะครับกับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์กลูต้าเน็กจากดรกังนำผิวขาวกระจ่างใสนวลเนียนแบบธรรมชาติอากาศร้อนแบบนี้ซื้อกลูต้าเน็กนะครับจากดรกังนำเอามาผสมน้ำเย็นๆจิบคลายร้อนนอกจากได้กินน้ำเย็นแล้วพี่น้องยังได้ผิวขาวผิวขาวกันพอ
เคาะใจรั่วๆพะนะ บางทีก็เอ็นดูการคอมเมนต์ของทุกคนนะ ไม่ต้องรีบนะทุกคนนะ ใจเย็น แซ่บบ่อ้ายแซ่บครับ
นะครับจากผลิตภัณฑ์กลูต้าเน็กนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นใน TikTok พี่น้องไปเบิ่งกันได้นะครับจากน้องต้าวหยองรีวิวพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับหนึ่งห่อสองร้อยนิดๆนะครับได้หลายสิบซองนะครับพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันได้สำหรับผลิตภัณฑ์กลูต้าเน็กจากดรกังนำผิวขาวกระจ่างใสนวลเนียนแบบธรรมชาตินะพี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปชมกันได้นะครับสั่งซื้อได้เลยที่แอปพลิเคชันของ
อื ม อร่อย อันนี้เสียไปทำรองตาเหรอ
TikTok ตอนนี้มีโปรโมชั่น
มีแต่เพ่งมันมวนเหมือนครับ
ลดมากมายกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือกลุ่มบริษัทให้การสนับสนุนหลักของระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ครับช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญไปยังคณะกรรมการฝ่ายจัดงานนะครับทางด้านของท่านผู้หลักผู้ใหญ่คณะผู้นำที่จะให้เกียรติขึ้นบนเวทีในการกล่าวเปิดงานในค่ำคืนนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยครับ
อืมกินจนจะหมดแล้ว เพิ่งรู้ว่ามีไข่ด้วย งั้นกลับเรียนเชิญกันเลยครับ อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อาร์มนะครับ อืม ถ้าไม่ติดว่ากินอันนี้อยู่จะลูกขอบคุณครับแบบพี่ใหม่พัชรีนะ เดี๋ยวกรรมการจะอึ้งอีกแหละ อืมอืม ไม่ชอบหมอลำมีเวลาออกกำลังกายไหมก็มีสิครับ มีถ้ามันขึ้นอยู่ที่ว่าจะออกหรือไม่ออกแค่นั้นแหละ อยากเห็นเลย ใจเย็น เดี๋ยวกรรมการจะอึ้ง จริงหล่อมากผมช่วยแล้วขอบคุณ เรียกหามาครับ พี่ทินนอนหลับอยู่เพราะว่าทำงานหนัก เพิ่งขึ้นเวทีมาเสร็จ นะครับ ลูกชายรีวิวอาหารจนทุกคน ที่จริงวันนี้ต้องได้กินกับข้าวอร่อยอร่อยจากแม่ไก่เนี่ย แม่ไก่ไม่ได้มาเลย อิ่มแล้ว ไม่อิ่มก็แปลกอะเนาะ อิ่มมาถูกแล้ว แต่ไม่อิ่มมาสิแปลก อ้าย สดชื่น รู้สึกมีแรง แซ่บครับ วันนี้ไม่ร้องเพลงเลยเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องครับ เราจะพามาเปิดงานก่อนเดี๋ยวจะออกไปทำการแสดงไง เติมพลังจริงมีพลังละ อิ่มเลย ซีเอฟชุดได้ไหมคะอ้าย อ้ายสั่งชุดมาเยอะมากเลยมันสั่งผ่านทาง TikTok มัน ร้อยกว่าบาทก็ได้สั่งมาเป็นสิบชุดเลย เงียบๆเพราะว่าเจ้าภาพเขามันมีเวทีอยู่ตรงกลางข้างหน้าครับเป็นเวทีกิจกรรมเขา ซึ่งถ้าเกิดไม่รื้อเวทีตรงนั้นออกคนหน้าเวทีอ่ะแฟนคลับหน้าเวทีจะไม่สามารถมานั่งชมได้ตรงนั้นนะครับ จะเสียพื้นที่ไปเยอะมากทางทางกรรมการวัดก็เลยจะจะรื้อเวที ตรงนั้นออกนะครับ ก็เลยจะรื้อตรงนั้นออกเพื่อจะให้คนได้นั่ง นะครับ ทุกคน ชอบงานต่างจังหวัดไปซอดแจ้งใช่ไหม แต่ผมผัดชอบงานในกรุงเทพที่ไม่ได้ซอดแจ้ง แล้วแต่ความชอบนะ พี่ท็อปตัวจริงขาวเวอร์ อู้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ทา เจอีกแล้ว ส่งรักคุณมาให้ ไม่ได้เป็นหวัดแม่ผมกินเผ็ด ปกตินะครับ ขอสิบเอ็ดนี้สอดแจ้งเด้อที่ปาจีนใช่ไหม ก็น่าจะสอดแจ้งแหละครับไม่น่าจะไม่น่าจะเลิกก่อนเวลาหรอก ชอบทุกงานที่มีไอ้ท็อป เป็นดูจัง คนดูอยากสอดแจ้งเออจริงๆถ้าสอดแจ้งก็ไม่ติดสอดแจ้งก็ดีอย่างหนึ่งไม่ไม่เหนื่อยมากมีเวลาพักผ่อน ลงมาเวทีก็มีเวลานั่งเวลาเอนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานแบบ กรุงเทพต่อให้ไม่ได้เลิกสอดแจ้งได้แต่ต้องขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาก็เหนื่อยเหนื่อยเท่ากัน เวลาที่ทุกคนถามงานล่วงหน้านะ เอาจริงผม นะ เอาจริงผม เป็นคนที่มาถ่ายกับผมตอนลงจากเวทีแล้วแน่เลยสวัสดีน้องไซมอนนะครับเสียงวิหก จำผม ผมจำไม่ได้ใช่ไหม อะไรนะพิมพ์ให้ถูกดิ วันที่สิบเจอกันบุรีรัมย์ใช่ไหม อ่าบุรีรัมย์ในเมืองหรือเปล่ามันถ้าไม่แน่ใจนะ ใช่ไหมครับ วันที่สิบเอ็ดอยากกินอะไรกินอะไรดี จำผมได้ไหม โอ้จำได้สิครับ แต่ที่จำไม่ได้ครับแต่เจอกันแต่มีโอกาสไว้เจอกัน ไอ้เซ็ตผมทรงอย่างเนาะ จังสิบอกว่าทรงอย่างดีล่ะทรงผมแล้วกันอะ รอยพี่เฟยกัดหูฟังผม เป็นรอยฟันเลย พอหนังท้องตึงเท่านั้นแหละ อะไรตามมาให้ทาย สวัสดีครับพี่ท็อปจากพี่ฟิล์ม <laughs> สวัสดีน้องลีน่าครับ ไม่สบายเหรอสบายดีผม ผมกินข้าวเสร็จเมื่อกี้แล้วแบบ กินเผ็ดครับ หนังท้องตึงเสร็จปุ๊บอะไรตามมา บ่นไปงั้นแหละงีบไม่ได้หรอกต้องรอ ต้องรอร้องเพลงคอนเสิร์ตเสร็จ สำหรับวันนี้นะครับก็จะได้มีเวลางีบอยู่นะครับ งีบแบบ อย่างเงี้ยเลย วันนี้ทันไลฟ์ดีใจมาก เอาจริงก็ไลฟ์นานแล้ว <laughs> ไลฟ์เรื่อยๆเลยครับ งีบลึกเกินบางทีอ่ะใช่ไหม ไปดูที่ตะวันแดงอุบลโอ้โห คุณครับนานมากเลย พี่ฟิล์มถามว่ามีของกินไหม <laughs> แน่ ฝากบอกพี่ฟิล์มด้วยพี่ก็ฝากคนซื้อหน้างานเหมือนกัน ที่เต็นท์ลีน่ามีอะไรกินไหมพี่จะได้แบบแอบแอบไป บอกพี่ฟิล์มหาของกินไว้เผื่อพี่พี่ท็อปด้วย โอ้ขอบคุณพี่ทาครับอืมนี่ไงเดี๋ยวจะเอาปลาวาฬมาคั่วให้กิน เราจะมากินลาบปลาวาฬกัน สามทุ่มครึ่งไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สามทุ่มครึ่งก็ก็ได้ทุกคนได้ฟังลำจัดเต็มแน่นอน คำว่าระเบียบวาทศิลป์ไม่ยอมให้เจ้าภาพ เสียใจแน่นอนจริงๆผมชื่นชมคุณพ่อทั้งสองเลยครับ เพื่อนแบบว่าต่อให้ฝนตก เห็นไหม พายุ พัดใส่เวทีเต็นท์ลอยขนาดนั้นก็แสดงครับ จะไม่มีการยกเลิกให้เจ้าภาพ แบบได้น้อยอกน้อยใจเลยจริงๆ คำว่าระเบียบวาทศิลป์ น้อยมากปีหนึ่งอ่ะผมให้ไม่เกินสองงานที่ระเบียบจะยกเลิกอ่ะ ถ้าไม่เหตุเกิดเหตุอุบิเหตุจริงๆพี่ฟิล์มถามว่าเสียงเป็นไร เสียงเป็นน้ำมูกกิน กระเพาะเอ้ยไม่ใช่กินก๋วยจั๊บไปเมื่อกี้ครับ แหนจะให้ทำอะไรมาล่ะครับ วันนี้รอที่จริงทางวงพร้อมแล้วครับเห็นไหมผมก็เองก็พร้อมแล้วทางวงก็พร้อมแล้วแต่ว่าทางเจ้าภาพอ่ะคือคือเพื่อนต้องรื้อเวทีข้างหน้าออกก่อนเวทีกิจกรรม เวทีกิจกรรมตั้งขวางข้างหน้าเลยมันมันเสียพื้นที่ให้คนมาชมเพราะว่าพี่น้องเพื่อนเขามาเบิงเนาะเพื่อนก็อยากให้แบบว่าเขามาเบิงกันหลายๆซึ่งคนมาเต็มละ วันนี้เพราะเป็นงานฟรีด้วย ก็เลยจะรื้อเวทีกิจกรรมตรงกลางออกก่อนพื้นที่ตรงนั้นจะได้ให้คนแบบ นั่งยี่สิบหกเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟโอเคสัญญาแล้วนะเลี้ยงกาแฟผมด้วย กินข้าวแลงแล้วคนพร้อมแล้วชุดพร้อมยังโอ้ไม่ยากเลยครับผมใส่ชุดเหมือน กับพริบตาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จเลย เชื่อผมนี่ อธิบายเก่งเยี่ยมมาก <laughs> เน็ตสกลดีจังลูก ผมใช้เน็ตอีกเครื่องนะแม่แชร์มา หมื่นงานฟรีบ่ครับอันบ่บ่ทราบเลยครับแม่ สุ่มชุดสีอะไรวันนี้ สุ่มแปลว่าอะไรผมชุดผมมีสุ่มด้วยเหรอ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะคะ
ครับแม่ เริ่มเลยเหรอครับ ได้ครับ
เนี่ยเขาก็เตรียมมาไว้เฉย
วันนี้ใส่โอ้มีผ้าพันเอวสีชมพูครับวันนี้ แม่ใส่สีอะไรครับ จะได้
ตาล
น้ำตาลนะจะได้ให้พี่เทนเตรียมไว้
น้ำตาล
พี่เทนครับ เพราะว่าน้ำตาลมันยับนิดนึงครับแม่ พี่ท็อปชอบกินพิซซ่าไหม ก็บ่บ่ซ้ำมักกินครับ แต่ว่าก็กินได้ แต่นานๆทีก็นึกอยากอยู่นะ พูดถึงอะ ไม่ไม่ผมก็จะให้พี่รีดชุด
ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วครับแม่
เห็นน้ำตาลไหมคะ
น้ำตาลแม่จะหาเสื้อน้ำตาล สวัสดีครับ โอ้ แต่งหน้าจัดเต็มเท่าไหร่แซมมี่
ที่เป็นบาปเป็นกรรมมันกำลังนอน
โบนะครับ แซมมี่พี่ไม่เจอแซมมี่หลายวันเลยอะ อ่าน่ารักครับสวัสดีครับ ฝนไม่ตกนะแม่วันนี้ไม่มีฝนใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ต้องถามแม่นกเพราะว่าถ้าแม่นกบอกว่าไม่ตกก็คือไม่ตก
ดาวเตรียมป้าย
คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
คุณคารีให้ฉันหน่อยนะคะ
แม่ท็อปรอบอะครับพูดไหน ขอบคุณครับ
ไปกิน
สวัสดีเลขาเลขาตื่นแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมว่าหันหันอายก็ออกไป
อ่า เล่นอยู่ที่อ่า สกลนคร โอ้สมองสมองเข้าไปหมดละ ตอนที่พระหลวงโดนซ้อมน้ำตาคลอ จริงเรื่องนี้ชีวิตพา ไอ้พาหลวงของเราอ่ะ อืม เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณพิธาครับ เพลงอะไรดีฟังเพลงอะไรดีเรา หลังงานปีใหม่เจ้าหายไปพร้อมรถผ้าป่าทิ้งอ้ายคอยตั้งตา ไว้กับเพียงหน้าพอขี้ถ่านไฟ บนชื่อเทียงง่ายไอแนมทายามน้องอยู่ไกล แต่ดลละเดที่รอข่าวใจขัดของวันใด คือบ่สื่อสาร ขอเพลงสตริงไม่ถนัดเลยครับ ชอบฟังเฉยๆเพลงสตริงแต่ว่า ไปส่งลองบ่คือปานใด
ไม่กี่ทุ่มสี่เหรอเจนี่
ถ้าเริ่มถ้าเริ่มถ้าถ้าเกิดเริ่มงานสี่ทุ่มจริงผมน่าจะได้ออกฉากประมาณตีสี่ครึ่งไหม เนาะ อย่าบอกนะพ่อจะตัดคอนเสิร์ตอ่ะ อย่าตัดนะครับขอร้องละ เตรียมแปรงฟัน กินข้าวทุกครั้ง นี่แหละไม่อยากกินข้าวหนึ่งคือ จะต้องแปรงฟันทุกครั้งจะต้อง ถอดอุปกรณ์จัดฟันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ คืออยากจะนอกจ้ะครับ ก็เลยบ่ค่อยแบบอยากกินข้าวปานใดก็เลยกลายเป็นแบบจอยไปจ้ะครับ เซ็ตผมหล่อจังเลย ว่าปากขึ้น ใช้ยาสีฟันต้าวหยองสิครับ อันนี้ใช้จริง บอกเลย ขอบคุณพิธาครับสำหรับรถไฟนะครับ ครับ วันนี้เลขาเทนน่ารักมากครับ เบิ่งดีดผายยัง เทน
สวัสดีค่ะ ก็จำได้หรอประเทศเวลาตื่นดอกที่เราก็มันรีดว่ากู
สิ พี่เทน
เวลาอยู่
พี่เทนเซอร์นอนอยู่ครับ เสกโลโซ ใครก่อน ใครเหมือนพี่เสก แล้วการเป็นพี่เสกเขาไม่ดีตรงไหน ฮะผมถามสิ อันนี้พิมพ์หยอกหรือพิมพ์จริงนี่
ถ้าไปร้อนจะได้อะไรมา
พี่เทนนี่
ก็ร้อนจะได้อะไรมากิน
หาว่าผู้นั้นผู้นี้คือผู้นั้นผู้นี้เอ้ย อย่านะอย่าให้ผมได้จัดนะบอกให้ คิดฮอดคุณพระเอก สวัสดีคุณเฟิร์สครับ เต้ายิ้มอ่อนๆสวัสดีพี่บีด้วยนะครับ คิดถึงเด้อเต้าที่รัก ไม่ออนหัวเรออะไรครับ อย่ามาเล่นกับระบบอ้ายเด้อใช่อย่ามาเล่นกับระบบผมนะผมบอกไว้ก่อน การที่แบบว่าเราเป็นคนไม่ค่อยพูดหรือไม่ค่อยว่าให้ใครอะ ใช่ว่าเราจะว่าให้เขาไม่เป็นนะบอกไว้ก่อน เวลาที่ภัยมันถึงตัวเราเราก็จำเป็นที่ต้องปกป้องตัวเองนะครับ ได้กินข้าวกับยังคือรอแท้ขอบคุณครับ พระเอกวงนี้คือหล่อแท้ละสูมันแน่ คุณปากหวานจริงๆเลยนะ ยิ้มมันหวานก่อนเวลาโกรธตาย่านค่ะ <laughs> เอาจริงผมดูน่ากลัวเหรอเวลาผมโกรธอะ นับว่ารอเจอไอ้ท็อปโอเค ต้องปกป้องตัวเองใช่ไหมต้องจบปกป้องตัวเองต้องจัด ซุมที่ น่าเริ่มเลย <laughs> ไม่เริ่ม อุ้ยนานมากเลยผมจะบอกให้การที่กว่าจะโดนใครที่ถือผมถือผมตำวันนี้ถือว่า คือกับคักเติบอยู่ละว่าซื้อเถอะ อยากนอนแต่อยากดูพี่ท็อปไม่รู้จะทำไงดีก็นอนไปด้วยแล้วก็ดูพี่ไปด้วยเอ๊ะยังไงนะ พี่เอกอย่าโมโหหลายไม่โมโหครับไม่โมโห หลงมาผู้บ่าวคุมวัด เดี๋ยวตัวจริงหล่อมาก ขอบคุณนะครับ คือบีบยาสีฟันใส่ สามพี่ไป มาอุตส่าห์ไปหาไม่เจอหาโอกาสมาเจอใหม่ครับ ฝนจะตก <laughs> ไม่ตกหรอกครับ มุมน่ารักก็น่ารักผู้บทร้ายก็ร้ายมากเหมือนกันนะก็ต้องเราก็จำเป็นที่ต้องร้ายบางทีเราต้องร้ายเพื่อปกป้องตัวเองครับ ใครจะมาเป็นผีบ้าให้คนแบบ ทำร้ายเราอยู่ฝ่ายเดียวถูกไหมล่ะ
ครับพี่น้องครับช่วงนี้ทางด้านของคณะผู้นำผู้หลักผู้ใหญ่
ขออนุญาตแปรงฟันประมาณสองนาที
นะเดินทางนะครับได้เดินทางมาหอดแล้วยังบริเวณด้านหลังเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่สิได้ขึ้นกล่าวเปิดงานเวทีในสมัย
อืม
ช่วงนี้
เออ
ของระเบียบวาทศิลป์
ถึงหมดไล่ก็ต้องไล่ด้วยนะครับ
ครับ
ไม่จริงไหม งองอ
เอาละพี่น้องครับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับคณะกรรมการฝ่ายจัดงานนะครับ
จะมีกินข้าวหรือยัง กินข้าว
โปรแกรมแฟนบอลลำผู้มักมวนมักซื้อน้ำกันเนาะ นะครับเป็นว่าสิ่งที่น้องเศร้าที่น้องไปเห็นกวางพระยำมัง
อ่าสดชื่นจังเลย
เขาที่เรา
สดชื่นมากครับ
เพิ่นว่าเที่ยวทางเยินเดินบนทางยางพ้นที จากเรื่องนั่งปี
ล่าสุดแฟนคลับก็ย่องแม้กระทั่งแปรงฟัน อย่าว่า
เรื่องหันโขกขอใจกันนะครับขอต้อนรับพี่น้องสู่งาน
ก็สิว่าอั่นขนาดแปรงฟันยังน่ารักเลยสิเด้เนาะ
ประเพณีประจำปีนะครับ
ซุมเจ้าก็ได้ ถ้าคุณแปรงฟันก็ท่วงดิ
ของ ตำบลโกสินทร์นะครับ ประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เอ็นดูจัง
การสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบล
เพิ่งเปิดงานครับแม่ทา
การงานที่เกิดขึ้นได้นะครับ
สบายดีบ่าวท็อปสบายดีครับ
ทั้งท้องที่ท้องถิ่น นะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาประมาณหลายกับพี่น้องเนาะ
ฮะ โอเคครับแม่
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านคณะกรรมการท่านผู้นำ
แล้วเหรียญเข้าไป หาหัวไม่เจอ
ท้องถิ่นนะครับเป็นผู้ใหญ่
เอาอะไรอ่ะ
หาหัว
นายก
พี่เทนหาไม่เจอหรือว่าของใครหาไม่เจอ
ที่
ฮะ
ให้ความสำคัญกับพี่กับน้องเรานะครับขอเรียนเชิญครับ
ไม่ไม่
ใส่เสือแล้วไป
อะไรครับแม่ พี่เทนรีดอยู่ครับ
อ๋อนี่แล้วค่ะ
โอเค ท่านประธานยังไม่ขึ้นเลยครับแม่เดี๋ยว
ครับสำหรับ
ขึ้นแล้วค่ะ
เหรอ
พิธีการเนาะนะครับแนะนำพี่น้องเรา เพื่ออย่างว่าที่เรา
ฮะ ทันไหมทันไหม
คนเราแผ่เนาะก็เป็นอย่างพี่น้องเรากันทำมาแล้วนะครับในการทำ
ครับแม่ขอเสื้อแป๊บนึงครับ
ว่าน่าจะเกินไปนะครับในส่วนแรกนะครับ ได้แนะนำพี่น้องเราที่ได้รู้จัก
โอเค เริ่มเลยครับ
เป็นมา เป็นกำลังใจนะครับกับพี่กับน้อง
เอาลูกสิ้นผู้ใดแล้วเนาะนี่ของแม่ปะครับ
อ่าบ่แม่นจ้ะแม่ย่างไปเลยแม่บ่ได้เมื่อกี้นะ
พบกับพี่กับน้อง
แต่ว่ามันสิเป็นของแม่แล้วตัวนี้
นายก
เอาเลยแม่กินข้าวแล้ว
แค่นี้ลูกศิษย์คนเพิ่มบ่นี่
คุยกับพี่กับน้อง นะครับส่วนที่สามก็จะเป็นผู้ประกอบการผู้ประกอบการและลำดับสุดท้าย
ขนมมาฝาก
ผมอิ่มแล้วผมบ่กินดอกลูกชิ้นมันอ้วนครับ
จ้ะบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวมาจัดการให้
โอเค
แม่บ่ให้ยากเลย
ก็คือ พี่น้องมาฟังก่อนเนาะเอาผมขออนุญาต นะครับอันแนะนำกับพี่น้องนะครับของพี่น้องนะครับ
เออแล้วแต่สิแม่หยังน่ะจ้ะ
ตามลำดับ
จ้าจ้า
ตามว่าผมนี่ละ แนะนำให้พี่น้องเข้าได้รู้จัก
มันลือเวทีแมันบ่แม่ที่ซ่านี่แมันบ่ครับ
แม่นค่ะเพิ่นถาม
มันเพิ่นคือเวทีอิหยังล่ะแม่ทางหน้าน่ะ
เพิ่นประกวดผาแดงนางไง
ในการในงานเนาะนะครับขออนุญาต
แต่ยามเว้นพุ่นติครับ
ประกวดประกวดบางหาโมงแลงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวครับติดตามนี่ครับ
เพิ่นน่าสิตั้งหม้องอื่นเนาะแม่เนาะสิได้จัดพร้อมกันได้
เพิ่นกำหนดมาแล้วพี่น้องเขาเอาจังหน่อยเนาะ
แต่มัน สิประกวดเวทีเฮาก็สิช้า
โอ้ยว่าแต่คุณแต่โดนคุณ
แต่เราหมายถึงว่าให้ให้ตั้งหม้องอื่นที่บ่แม่นหม้องนี้นะครับ
จะได้แนะนำพี่น้อง จักนะครับ
อันนี้มันขวางทางหน้าเวทีหม้องพุ่น
ขออนุญาตนะครับลำดับคนแรกนะครับ
ขอโทษนะแม่แป๊บนึง
เจ้าภาพ เจ้าภาพใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่บุภาจิตใจศรีนะครับหมู่สิบสามครับ ตำบลสกลนะครับลำดับที่สองครับท่านผู้ใหญ่ เรวัตแมงดาบัว ครับลำดับถัดไปนะครับ
มักมักแม่นกบ่ยากดอกพะนะเอาคือได้ยิน
ท่านเกียรติศักดิ์ศรีสุราชนะครับ ท่านปลัดเทศบาลตำบ
เอา
<laughs> มันได้ยิน
ล
จ้าจ้า
ต่อไปนะครับท่าน
<laughs> โอ้ยหลงนะ
วิรดลจากผานะครับ
แม่นกกำลังใส่ชุดให้อยู่
ประจำตำบลหนองสิงห์ท่านปลัดตำบลหนองสิงห์นะครับ สี ลำดับต่อไปนะครับ ท่านผู้นำท้องที่นะครับท่านกำนันตำบลหนองสิงห์ครับ
นาทีแบบเร่งรีบฉุกเฉินจริง
กำนันที่ฝ่ายหมู่หนึ่งครับ
เร่งรีบจริงบอกเลย โทษนะครับแม่แม่อย่าด่านะ
และก็ท่านปลัดอาวุโสนะครับ คำตะกร้านะครับ นายหมวดเอกวินัยพร
มันไปแล้วมันก็ยังได้ยินนำเราอีกอยู่นะ
นะครับ ใจสิทธิ์นะครับ ลำดับต่อไปก็เป็นท่านผู้กำกับการสพคำตะกร้านะครับพันตำรวจเอกนพดลนะครับวิเศษดีครับ วิเศษศรีนะครับขอไปครับ
แม่เพลงคอนเสิร์ตทอมน่ะ เพิ่นน่าเสียนเพลงสองเพิ่นน่าสิตัดเกินออกเนาะครับ
ลำดับต่อไปครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสิงห์ครับ
เพิ่นว่าหยังก่อน
ท่านสันทบุญพระแก้ว
เพลงสองน่ะเพิ่นไอ้แม่กลองเพิ่นน่าสิตัดเกินออกเนาะ
ครับต่อไปครับท่านวินิจการทองดีนะครับเลขาธิการนายกองค์การบริหารส่วน
มันสิได้บ่ต้องขาดตอนนะครับ
เอาบอกเพิ่นก็ได้จ้ะล่ะ
ตำบลหนอง
ตัวศิลปินก็แนะนำได้นะคะ
และ ลำดับ ต่อไปครับท่านนายกเทศบาล
ต้องบอกผู้ใดล่ะบอกต้องบอกปรึกษาพี่ต่ายบ่
ท่านนายกเทศบาล
อ่า
แยกนะครับ
บอกอาจารย์ดนตรีเลยก็ได้เด้อค่ะ
ท่านสมยศศรีสุราช
พี่ต่ายต้องได้ประสานงานกับแดนเซอร์ได้บ่หาน้องน้องสิได้แบบท่าต่อไปจั่งซี้
สมยศศรีสุราช เฮ็ดกันขบวนนะครับ
เออ
ต่อไปครับ
มันเป็นผู้หญิงเต้นไม่ใช่เหรอคะ
สส
ใช่ครับ
เนาะ
ผู้หญิงเต้นสองเพลงเลย
เออ
พิพัฒน์พงศ์สุขสาเกตครับ
ก็บ่น่าสิมีปัญหาหยังดอกว่า
พอสมมุติว่าคำชะโนดแท่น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 ขึ้นอย่างเงี้ยเลยครับแม่
ต่อไปครับท่านผู้ใหญ่วิทยาบุคำนะครับหมู่สอง พื้นที่ครับ
เพราะอันนี้คือแบบว่าต้องมา
ท่านผู้ใหญ่
จบปุ๊บก็ต้องมาเกินทรายอีกมันเป็นแบบช็อตฟิลนะครับ
บัวแรงกันทองดีนะครับ
แม่นอยู่
ถ้าถามความรู้สึกทอ
มันกำลังม่วนเนาะมันก็นำนำเอาโลด
นะครับถ้าถามความรู้สึกทอกับ
ท่าน วราพรเจียมไพโรจน์นะครับสกตนะครับพี่น้องสมาชิกสภาเราเนาะนะครับ ลำดับต่อไปครับท่านผู้ใหญ่
อันมันม่วนม่วนมันก็มัน
ประพันธ์กลางสุวรรณนะครับหัวหน้าพรรคประโมท
ถูกยากได้จักหน่อย
ครับลำดับถัดไปครับท่านผู้ใหญ่ทองแดงพรหมเลิศนะครับหมู่เจ็ด
โอ้แต่ก็ว่าเราม่วนม่วนมันก็บ่ มันบ่สั่นให้เรามันสิยากยาก
ต่อไปท่านผู้ใหญ่หมู่แปดนะครับท่านผู้ใหญ่วิมานทองกัตนาถครับ และลำดับต่อไปท่านผู้ใหญ่ วัฒนาสุริวงศ์นะครับหมู่สิบสี่
อาร์ต
นะครับ
บักอาร์ต
และลำดับ
เมื่อวานนี้มึงแกล้งพี่นะ
ท่านผู้ใหญ่คาถาแก้วศรีจันทร์
เมื่อวาน เมื่อวาน นี้มึงแกล้งพี่นะ
แจ้งอะไร
มึงบอกว่าอันเพลงคอนเสิร์ตได้เขาเอาไอ้หัวเพลง
พี่น้องเนาะ สำหรับการนอกชีการ
หัวใจ เพลงหามาขึ้น
แต่ว่าวันนี้มีเนาะ
กูก็นั่งทาว่าสัน
ไม่เมื่อเมื่อวานนี้ ไม่ตอนแรกจำมันปกติมันต้องมี
แล้วทำไมเพลงหัวใจไอ้ไอ้
นะครับในขออนุญาตเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ
เพลงคำชะโนดกับเพลง
ได้ขอกราบเรียนทุกท่าน
แม่กลองถึง